สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เรามาดูพี่หนูนา Channel นะคะ ทำงานกับพ่อค่ะ โอ้ย จะบอกว่าซื้อส้มตำไว้ สิได้กินบ่พี่น้อง แต่ว่าตำบักหุ่งข่อย เส้นคือสิอืดก่อน หมากแงว
เริ่มเลย
โอ้ บักแงวพี่น้อง สอท่อแจก บักแงวค่ะ บักแงว
ทุกหลังคาเรือนด้วย
พะน่ะ หวานจ้า
แกง่วงนอนครับ บ้านง่วงนอน
อันนี้พ่อของน้องหนูนานะคะ
มามือมา
คือไดคือสั่งกาแฟสั่น
อ๋อ ไม่ได้กินหนู
ได้กี่เที่ยวแล้ว
10 แล้ว
10 เที่ยว
โอ้ ยังไม่ถึง
ทำไมหนูนาไม่ใส่รองเท้าบูทเหมือนพ่อ
กินเฮียนเปี้ยเด้ กินไข่ได้กินอ้อ ได้กับเปี้ยถุงได้
มันไม่ถนัด
ไม่ เผื่อจอบมันโดนขาน่ะ มันจะได้ป้องกันอีกหนึ่งชั้นไง
โดนก็เข้าโรงพยาบาลไง
โดนก็ขาเป็นพิการนะคะ ก็เป็นสาวหนูนา
พิการก็บ้านตางสิ
บ้านตางตีดมาแค่ประมาณรวย
แค่ปรำรวย
ปรำรวย
เหนื่อยแล้ว
ง่ายเนาะ ดันดันแล้วก็กองกองกอง ปูพื้นนะทุกคน
มันนี่ไม่เข้าไง มันเอารถดันไม่เข้าอะ
ทำไม
มันติดฟาง เห็นแต่ฟันโจมไหมนี่
มีแต่ฟาง
มันฟางเส้นเล็กๆนี่นะ
คือไม่ลูกเขยมาซอย
โอ้ ตรงมาแล้วปะนุ่ม
ปะดะ <laughs> สาวหนูนาของเรา วันนี้ไม่เห็นไปเยี่ยมเยียนที่ร้าน สั่งน้ำนะคะ สั่งน้ำ ปกติต้องมานั่งเล่น Wi-Fi ฟรี
จำ
วันนี้อดค่ะ อันนี้มันของตาเฮียงเลย
อะไร
เนี่ย
เฮียงอะไร
เพิ่งทำเสร็จบ่ หรือทำนานแล้ว
ทำนานแล้วแต่โตเอา โตให้มันยาวใหญ่ขึ้น โตอีก 60 เซน
<laughs>
นี่มันยกไม่ขึ้นที่ไหน ใส่เต็มนะ
อันนี้ก็จะเอาไปโรยตามนานะคะ
ถ้าทำเล็กๆอ่ะพอดีเลย ใส่เต็มๆ อันนี้มันใส่ไม่ได้เต็มหรอก มันยกไม่ขึ้น ดังเอ็ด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  นึกว่าเบาๆ
บ่ได้สนุกสุขสำบายเด้อค่ะ เห็นแต่งตัวสวยก็ทำงานเป็นเหมือนกันเนาะหนูนาเนาะ อย่าว่าเฮ็ดเวียกบ่เป็นเด้อพี่น้อง เฮ็ดเวียกเป็นอยู่เด้ เพราะว่าเป็นลูกไผ่อยู่เด้ล่ะ ลงคลิปยังวันนี้
ถ่ายแล้วแต่ยังไม่ลง
บอก
ยังไม่วางแบบว่าจะหมด
พูดนะ
เอ๊ะโอกาสเลย จะลืมดูติด เติมกันนะ
พ่อนะคะ พ่อโหดค่ะ โหดโพดพ่อ กี่วันเสร็จนี่
ก็ วันเดียวเลยวันนี้เกือบเสร็จแล้ว
เสร็จบ่
อีกเที่ยวเดียว เที่ยวนี้แล้วก็อีกเที่ยวหนึ่งก็เสร็จแล้ว
เสร็จนานนี้หรือเสร็จนานนู้น หรือพอ
พอแล้ว
พอแล้ว
พอขนาดไหน
<laughs> หนูนาบอกเหนื่อยแล้วนะทุกคนทำตั้งแต่กี่โมง
แค่นี้ยุดดอก
บ่ วันนี้เอา10เที่ยวนะคะ ดรอปก็คือ10นะคะ
10 ตัน 5 ตัน
กี่เที่ยวนะ10เที่ยวกี่ตัน
5 ตัน เที่ยวละ500 กิโล
เหนื่อยบ่
ทำสองคน
เอากะเฮ็ดอยู่สองคนละนะเอาลูกเขยใหม่เพิ่นเฮ็ดซอยหว่าไม่เฮ็ดซอยหว่า
ช้างก็ไม่ช่วย
เอาช้างจะไปหวังอะไรน้อง ลูกสาวหนูนาเริ่มบ่นนะคะ เนื่องจากว่าเหนื่อยแล้วขึ้นรถ
ยี่อย่างน้อยตอนนั้นหนูก็เก่งกว่านี้แหละพ่อ
นั่น ดู ดู ดูเถียงกันแล้วเด้อเถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว ส่วนน้องชายนะคะ นั่งเล่นเกมอย่างเดียว เราจะพาไปดูหนูนาทำงานนะคะทุกคน ไปกับพ่อค่ะ <laughs> เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์เราไปนะคะ ไกลแน่เลย แหมไปอะไปแล้วตามตูดไปอะ ไปดูชีวิตน้องหนูนาหนึ่งวัน ไม่ถึงหนึ่งวันหรอกค่ะ ประมาณ10 นาที <laughs> เห็นเขาแต่งตัวสวยอย่าตัดสินกะจะตัดสินเขาด้วยการแต่งตัวสวย เพราะว่า เสื้อผ้านะคะ หน้าตาไม่ได้บ่งบอกว่า คุณจะเป็นคนขยันหรือคนขี้เกียจ บางคนไม่แต่งตัวขี้เกียจก็มีค่ะทุกคน เวลาเขาทำ ก็ดูตอนเขาทำค่ะ เวลามีงานเขาก็ทำไม่มีงานเขาก็ไม่ทำค่ะทุกคน หนูนาเป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะคะที่ขยัน หนึ่งรู้จักหุงข้าวทำกับข้าวค่ะ สองงานหนักงานเบาน้องเอาหมดนะคะ ถ้าว่างก็เหมือนแบบนี้เลยค่ะทุกคนเหมือนที่น้อง ช่วยพ่อช่วยแม่นะคะ ว่างๆคือแบบไม่ได้ไปเรียนนะคะ ช่วงนี้โควิดเนาะก็เลื่อนการเปิดเทอมไปนะคะทุกคน ก็ช่วยแม่ช่วยพ่อไปทำงาน แต่ช่วงไปเรียน น้องก็ไปเรียนค่ะ นั่นคือหน้าที่ของน้องนะคะ ส่วนวันหยุดแบบนี้ก็มีงานน้องก็ทำค่ะ ไม่มีงานเราก็นอนนะคะ โบเหมือนกันเลยค่ะ มีงานโบก็ทำ ไม่มีงานโบก็นอนเหมือนกัน ไปค่ะพี่น้อง โอ้ จะเป็นเจ้าขี่รถสะ ปวดแล้วปวดแขน อันนี้น่าจะเป็นนาโครงการค่ะ โครงการที่เข้ากับกลุ่ม ที่แม่กับพ่อน้องเข้า แบบว่านาอินทรีย์อะค่ะ นาไม่มีสารเคมีนะคะ นาอินทรีย์ใส่แต่ขี้วัวขี้ควายนะ คือไก่แต่ละ ถึงหน้างานแล้วค่ะ นี่ก็จะทำการเอาขี้ควายลงนะคะทุกคน ข้างๆ เขาหว่านข้าวจนเกิดหมดแล้ว นาข่อยบ่ทันได้หว่านอยู่พี่น้อง นู่นไม่ใช่แม่มาบ่ ขี่รถมา นั่นไง มองไปก็เห็นนั่นน่ะ ผู้ช่วยคนใหม่มาแล้วนะ <laughs> ทำไมไม่ให้ลูกคนเล็กมาขับรถให้เหรอ อ๋อ ใส่เป็นกองเป็นกองไว้ป่ะจ๊ะ โอ้ ทันสมัยว่ะ มีการถอดกระบะข้างได้ด้วย เออ ดี <laughs> ทำไมไม่ทำเป็นดัมเลยเอา โอ้
เรียกเถอะ ยุบได้ไงน้อง มายุบ เอาเหล็กมาโต มาโตอยู่
ว่าเลยค่ะ ทำงานข้าราชการ ก็ข้าราชการเนาะ เป็น สท. เนาะ ผู้แทนหมู่บ้าน เข้าเทศบาล มันก็สิมีเวลาหน่อยละวะ ลูก สท. นะพี่น้อง
โตเข้าไปกันสามสี่คน คนหนุ่มได้เมียนหน้าเต้าเลย
<laughs> มันอันนี้ มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ ที่มันมีฟางเนาะ มันเสียที่ตอนเราขุดนี่แหละ แต่มันดีที่มันเป็นปุ๋ยหมักอีกอย่างหนึ่ง เหยียบให้มันอันนี้ เวลาข่อยเฮ็ดกะเบิ่งแหน่ อย่าเว้าข่อยหลาย ยามข่อยไปเลาะ นาหนูนา เวลาข่อยไปเที่ยวก็ว่าข่อยไปเที่ยว เวลาข่อยเฮ็ดเวียกบ่มีไผเห็น เวลาทำงานไม่มีใครเห็นนะทุกคน เพราะว่ามาทำงานอยู่กลาง เอาจะแนมเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ มีไผเห็นบ่ เวลาไปเที่ยวเขาก็ลงเฟซ เขาก็ว่า โอ้ย นี่มีแต่เที่ยว เวลาทำงานก็โพสต์บ้าง วันนี้ทำงานนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยว ว่าซั่น
โอ้ เอาเวลาไหนไปโพสต์ก่อน
อ้าว ก็ถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ ทำงานนะคะวันนี้
เดี๋ยวก็ว่าสร้างภาพอีก
สร้างภาพเป็นคาแรค
สร้างภาพเลยเนาะ
โพสถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปนะ
นี่สร้างภาพอีกแล้ว
หนึ่ง สอง
อย่าไปเชื่อมัน มันเช็คอินอยู่แต่ร้านเหล้า
เวลากินเหล้าเนี่ยเห็นดีนัก เวลาเฮ็ดเวียกนี่ไม่ค่อยเห็น
ประชาวานเลย
ฝั่งนู้นนะ ยัง โอ้ หว่านแล้ว
นี่นะ
จ้ะ หว่านแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ช่องสาวโบสายลุย ก็มาเบิ่งนะคะ พามาเบิ่งน้องเฮ็ดเวียกค่ะ อีกมุมหนึ่งของสาวหนูนานะคะ ทำทุกปี ขนข้าว ขนเฟือง ขนน้ำ เฮ็ดทุกอย่างค่ะ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงสื่อนะคะ บ่ได้ลงเฟซ บ่ได้ถ่ายนะคะ ก็มีโอกาสมาถ่ายน้องนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ